โอ้ยแบตหมด หามเอ้ย
ไปตั้มไปตั้มไปตั้มยืมสายชาร์จโทรศัพท์นะ
อิหยัง
เล่นเกมแบตที่เบิร์ดเลยเนี่ย
โอ้ยอ่ะสั่น
มา
ฟ้าเอามาขึ้นนี่ล่ะ
เล่นเกมครับก่อน
เออ
อ่ะพี่ตั้มพี่ตั้มอ่ะโอเคแล้ว
โอ้เต็มแล้วบ่
เต็ม
โอ้ยโอเคโอเค
สบายใจ ขอบใจแล้วขอบใจอะไร
อ่าอ่าโอเค
ยืม power bank แน่อ้ายแบตหนูเบิด
ฮะ
ยืม power bank แน่แบตหนูเบิด
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวข้าวหนึ่งเดี๋ยวมา
เออฟ้าเอามาขึ้นเด้อ
ข้าวหนึ่งเด้อ
โอ้ย บ่ได้ชาร์จดอกกูนี่
เอาอ้ายขอบใจได้หลายแบตหนูเต็มแล้ว
อ๋อเต็มแล้วบ่
จ้าขอบใจเด้อ
อ๋อโอเคโอเคได้ชาร์จแบตได้เทื่อบัดนี้ แบตก็สิหมดเว้ย
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มไอ้
ว่า
ผมยืม power bank แน่ เล่นเกมโทรศัพท์ที่เบิดแบตแบบเนี้ย
ยืมอีกแล้ว
เออไปปั่นจังหน่อย พอได้เงินใส่เนาะยืมเนี่ย
โอ้ บ่ได้ชาร์จดอกกูมื้อนี้
เว้ย เออยืมกันนะ
ฟ้าเอาไปฟ้าเอามานั่นล่ะแบตสิหมดเนี่ย
เออ โอเคโอเคขอบคุณครับ
โอ้ย อ๋อเนาะ โอ้ยคือนั่นเอามาคืนแต่แบตเหลือขีดเดียวนี่แหม
เอาไอ้ตั้มไอ้เรียบร้อยแล้วครับผมเต็มแล้วเต็มแล้วขอบคุณหลายๆ
อืม เอาเต็มแล้ววะ โอ้นึกว่าสิบ่เอามาคืนเว้ย
ทั้งรอทั้งใจดีได้เจ้าเนี่ย
เว้ยที่สุดแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับผม
เออโอเค
กราบคอนเดอร์บาทนี้เด้อขอบคุณครับ
อ่าอ่าอ่า โอ้ยได้ชาร์จจักเทื่อมึง เอา ที่ชาร์จบ่เข้า ฮึ โอ้ หามึงเอ้ย ชาร์จจนแบตกูหมด กูสิชาร์จจังได๋บัดนี้เนี่ย โอ้ บ่ได้เรียนบ่ได้ชาร์จว่า
ตั้ม ยืมสายชาร์จเนี่ยไอลิน สล็อตแบตเหมือนไหม
ยืมอีกแล้วอีหยังก็ยืมมึงบ่มีเงินซื้อบ่
มันสะดุด เออ ยืมแป๊บเดียว
โอ้ภาษา power bank บ่กี่ร้อยแหมเอาไปเนี่ยแบตก็หมดเนี่ยเอาไปเนี่ยทั้งแบตทั้งโทรศัพท์รถเนี่ย
เออ ฮะ
แต่ที่มักยืมปานนั้นเอาไปให้มันหมด
เอาสั่นเลยวะ
เฮ้ยบ่กี่บาทก็บ่รู้จักซื้อใส่เว้ย
เอาขึ้น ดีแต่ว่ามันยืมแนวสัตว์ได้ทั้งแบตได้ทั้งสับได้กันเด้อ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์กูบ่เล่นซื่อๆ
ฮะ
ให้เอาไปแต่ power bank โทรศัพท์ของกูกูบ่เล่นซื่อๆกูบ่ได้ให้เด้อเดี๋ยวนี้
เอาจักแล้วว่ามันให้
โอ้ยกูบอกไปชดซื่อๆมึงก็ได้ กูละงึดหลาย เอาไปใส่ให้มันหมดน่ะนะ เอาเขาว่าบัดเนี่ย
เพิ่นคือว่าเขา
มันที่เขาจังไหนกับแบตมันหมดนะมีแต่คนยืมของกูน่ะ
เอาบ่ โอ้ฮะ
เอาไปชาร์จให้กูพร้อมมาตัวดังออกมาเอาไปชาร์จให้มันเต็มแล้วเอามาขึ้นกู
ฮะ มันบ่มีแหม
เออเอาไปชาร์จอยู่เฮือนมึงน่ะมันจะเอามาให้กู
เออ
เอาไป
อหย่างวะคือบ่รู้เรื่องนำวะ
ยืมได้ยืมดีเว้ยซื้อให้มันหาบขายดอกมือหลังน่ะ เงือดหลาย